เอาทีอาคิลิสว่าไงครับอ้าวโดนกัดคอไปแล้วโธ่ มีเสกหอกเสกโล่อีกต่างหาก สวัสดีครับอยู่พี่อาร์มนะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม Animal Revolt Battle Simulator นั่นเองนะครับผมเป็น EP ที่เท่าไหร่เราไม่รู้เนาะ4 5 6 5 มั้ง เดี๋ยว EP นี้เดี๋ยวก็ไปลองเล่นกันต่อนะครับก็ยังอยู่ในโหมด Sandbox เพราะว่าเราอยากที่จะเอานี่มา vs battle กันนะครับจริงๆพี่อาร์มก็โหลด unit ที่เป็น unit พิเศษ unit ที่เป็นผู้เล่นทางบ้าน สร้างมาก็เพิ่มมามากมายครับอย่างเช่นนี่มอดล่าอะไรเงี้ยครับผม แล้วก็มีเลคอซ่าด้วยนะ โอ้เลคอซ่านี่ทำไมนายรูปร่างอย่างนั้นล่ะเพื่อนฮะนายเหมือนไส้เดือนเลย เลคอซ่าก็ได้สวยสวยก็ได้สวยก็ได้โอเคครับเพราะว่าเราก็ไม่มีปัญญาทำได้อย่างเขาเหมือนกันแหละนะ พูดกันไปแซวเขานะครับจริงเขาทำสวยนะเลคอซ่าเนี่ยลาดอนอะไรพวกนี้นะครับกีโดล่าครับผมประมาณนี้โอ้โหนี่ จัดเซตมานี่เป็นไอ้นี่เลยนะเนี่ยมันออกแนวไปทางก็อดซิลล่าคอง vs ก็อดซิลล่าประมาณนั้นประมาณนี้นะครับมีก็อดซิลล่าก็ยังมีอยู่แต่ว่าก็อดซิลล่ามันตัวใหญ่มากนะของก็ยังอยู่ประมาณนั้นประมาณนี้แต่มันกระตุกเหลือเกินครับเราเคลียร์ทิ้งก่อนดีกว่าครับผมหายไปก่อน ตัวละครพิเศษพี่อามก็คงไม่เอามาเล่นมากนะครับก็คงเป็น vs battle นู่น vs battle นี่กันไปเรื่อยเปื่อยวันนี้อยากจะเอามนุษย์ยุคโบราณออกมาเล่นบ้างได้ไหมคริซัสเดอะกอลครับผมแล้วก็มีพวกนักธนูอะไรพวกนี้นะครับผม โรมันแน่โรมันก็มีทำไมล่ะ อัศวินจากยุคกลางครับผมสปาร์ตันโอ้โหเป็นไงนักรบสปาร์ตานะแล้วก็พลมาฮัสซาพวกนี้ครับแล้วก็มีอาคิลิสด้วยอาคิลิสนี่ก็เป็นนักรบในยุค สงครามกรุงทรอยนะครับอยากเล่นมนุษย์ยุคโบราณบ้างลองเอามนุษย์ยุคโบราณมา vs กับไดโนเสาร์ดีไหมเพราะว่าไดโนเสาร์มันก็คือสิ่งมีชีวิตยุคโบราณเหมือนกันครับ เราควรจะเริ่มจากอะไรที่มันง่ายๆก่อนอย่างเช่นคริซัสเดอะกอลเริ่มจากเบเบก่อน50คนแล้วกันนะครับ อุ้ยลืมครับผมลืมใส่หูฟังจัดมานั้นก่อน50คน ในขณะที่ทีม2เราเอาใครดีครับ ไดโนเสาร์ใช่ไหมเริ่มจากไดโนเสาร์กินพืชตัวโปรดพี่อาร์มก่อนเลยแล้วกันนะครับ เป็นไทรเซราทอปนั่นเองสีอะไรดีสีธรรมดานี่แหละอย่าไปเอาสีอะไรเวอร์วังอลังการบานตะไทยมากจนเกินไปทั้งฝั่งทีม1นี้450ครับทีม2ก็ต้องไม่น้อยหน้ากันก็เป็น400 500แล้วกันนะครับ มาดูกันเนี่ยดูว่าจะเป็นยังไงครับ ระหว่างมือขวานธรรมดา vs ไทรเซราทอปครับผมมาครับดูกันครับ <laughs> เอาอะไรไปสู้ไอ้มือขวาน โอ้โห ไทรเซราทอปงัดกระเด็นขึ้นฟ้างัดเป็นตัวการ์ตูนเลยเฮ้ยแต่ว่าไทรเซราทอปตายไป1ครับตายไป2ครับ เฮ้ยไอ้พลขวานพวกนี้เจ้าหมอนี่ไม่ธรรมดา เฮ้ยได้นะเนี่ยเฮ้ยไทรเซราทอปตายอีกแล้ว อุ้ยตาย4ตาย3ตาย4เหลือ1ครับเหลือ1สู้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 เพื่อนเรียบร้อยเฮ้ยไอ้พลขวานโหดมันอาจจะเป็นเพราะว่าไทรเซราทอปเนี่ยโดนโจมตีจากหลายทิศทางเพราะเขาเป็นเป้าใหญ่ใช่ไหมถ้างั้นลองเป็นพาซีเซฟาโลซอรัสดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงก็เหมือนกันก็คืองบประมาณก็ราวๆ450ไม่ประมาณนี้ครับ456โอเคเจ้าพวกพลขวานทั้งหลายคราวนี้นายเสร็จแน่นายไม่รอดแน่ มาลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคตีกันยุบยับกันไปหมดครับ ทั้งสองฝั่งพาซีเซฟาโลซอรัสก็เหมือนจะสู้ได้นะ เฮ้ยสู้ได้พาซีเซฟาโลซอรัสสู้ได้ครับทำไมชื่อมันยาวจังเลยครับผม เอาหัวไปขวิดมันครับผมเป็นไงล่ะเฮ้ยไอ้ขวานโธ ก็จะแน่แต่มันก็พยายามสู้เหลือเกินนะแต่ก็โดนหัวชนนะครับผม ทำไมไอ้เกมนี้มันแลไม่ค่อย balance กันเลยครับคือเงินก็ใช้เท่าๆกันนะแต่ว่าประสิทธิภาพนี่คือแบบว่าห่างกันลิบลับงี้หรอ มนุษย์ยุคโบราณแต่คราวนี้ครับเป็นมนุษย์ยุคโบราณที่ใช้ธนูบ้างพี่อาร์มควรจะเอาเป็นธนูล้วน หรือว่าผสมกับไอ้พวกพลขวานพวกนี้ทีมหนึ่งเอานักธนูใส่เข้าไปอีก3ให้ครบ50คนครับประมาณนี้เจอกับพาซีเซฟาโลซอรัสนายไม่รอดแน่ เฮ้ยคราวนี้มีธนูยิงโอเคอ้าว ไอ้พวกไอ้ขวานตายหมดแล้วครับผม อ๋อธนูพอโดนติดตัวมันก็ยิงไม่ได้แล้วเนี่ยไม่ไหวไม่ไหวเนี่ยธนูโดนติดตัวไม่ไหวเลยพาซีเซฟาโลซอรัสตายไปบ้างไหมเนี่ยโอ้แทบไม่มีตายเลยครับผม งั้นลองธนูให้เยอะกว่านี้สิเอาเป็นที่เหลือเป็นนักธนูเลยแล้วกันนะครับเป็นแบบนี้ลองดู ยิงนั่นแหละเป็นไงล่ะยิงกันเป็นปืนกลครับผมเขาจะถอยไปยิงไปนะ อ๋อถ้าเป็นอย่างนี้พาซีเซฟาโลซอรัสก็น่าจะแพ้นะครับเพราะว่าธนูเขาโอ้ธนูแรงนะธนูแรงธนูแรงโอ้พี่ก็ยิงเป็นปืนกลเลยเอ้า <laughs> มันยิงปากพวกเดียวกันโอ้โธ่เอ้ย ให้ตายเถอะในเมื่อพาซีเซฟาโลซอรัสไม่สามารถที่จะเอาชนะเจ้าพวกนี้ได้แล้วเพราะฉะนั้นเราลองเปลี่ยนเป็น ไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดเล็กดูบ้างอย่างเวโรซีแรปเตอร์นะครับทางฝั่งทีมหนึ่งใช้เงินไป978หน่วยเราก็จัดแรปเตอร์ไปเท่าๆกันบ้างครับตอนนี้เครื่องกระตุกแล้วครับผม จะถึง900เหรียญไหมเนี่ย เฮ้ยไม่เป็นไรเราพยายามสู้เต็มที่ครับกระตุกเล็กน้อยไม่เป็นไรไม่เล็กน้อยนะเนี่ยกระตุกเยอะอยู่ทีนี้เราก็ลุยเลยครับโอ้โห จะสู้กันได้ไหมเนี่ยยิงกันกระจุยกระจายเป็นเกม simulator ที่กินสเปคเหลือเกินครับเกมนี้เอาละครับผมตอนนี้เหมือนกับว่าเวโรซีแรปเตอร์นี่จะพุ่งเข้าไปกัดเจ้า ไอ้พวกพลขวานนะครับแต่ว่าพวกนักธนูนี่ก็พยายามยิงอยู่นะยิงต้านทานนะครับเพราะว่าขวานเหมือนขวานแทงให้อะไรงี้นะแต่แรปเตอร์นี่ตายยับยับเลยครับนี่ขนาดกระตุกนี่ยังมองรู้เรื่อง ถามว่ากระตุกขนาดนี้พี่อาร์มมองรู้เรื่องได้ยังไงครับพี่อาร์มเดาอ่ะ <laughs> เดาเอาล้วนๆเลย จินตนาการสำคัญกับความรู้ โอ้โห กระตุกมาก กระตุกสุดๆ คราวหน้าไม่เอาละครับ ไม่จัดทัพแบบนี้ละ เยอะเกิน ดูไม่รู้เรื่องเลย เหมือนกับว่า raptor เข้ามาติดตัวของพวกนักธนูได้นะ คือถ้าติดตัวนักธนูได้นักธนูจะยิงไม่ออกนะครับ เฮ้ย ที่พี่อาร์มบอกว่า raptor มันตายเยอะ มีความรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ตายเยอะอย่างที่คิดครับ แต่ไอพวกนักธนูพวกนี้นี่มันยิงโดนกันเองนี่ไงโธ่เอ้ย น่าสงสารจริงๆ ตอนนี้คือนักธนูก็พยายามยิงเต็มที่นะครับ นี่ไง โอ้โห มากันแล้ว ทะลวงผ่านเข้ามาแล้วครับ ถ้านักธนูมันวิ่งกลับหลังมันจะยิงธนูไม่ได้นะครับ โอ้โห raptor นี่มาแบบเป็นพายุครับผม มาเป็นคลื่น นักธนูแกไม่รอดแน่ เจอกับเวโรซิแรปเตอร์ประมาณนี้เข้าไป พอ unit มันตายเยอะๆนะครับ เราก็เริ่มกระตุกน้อยลงละ โอ้กัดขาครับ ดูตรงนี้ดีกว่าครับ พยายามวิ่งหนีครับผม เพื่อที่จะหาตั้งหลักยิงธนูแต่ก็ไม่รอดครับ บอกแล้วว่านายไม่รอดแน่ นี่ไงมันไม่กระตุกแล้ว โอเค unit มันน้อย อาการกระตุกก็จะน้อยลงนะครับ เนี่ยมันตัวที่หันหน้าได้มันจะยิงได้นะครับ แต่ตัวที่หันหลัง โอ้โห <laughs> รอดไหมนะไม่น่ารอดครับ ใครเห็นก็ว่าตาย ตายแน่นอน เหลือตัวนี้ตัวเดียว โอเค จบมั้งเนี่ย โอ้เรียบร้อยครับ ตายกันเกลื่อนเลยกองทัพมันใหญ่ไปนะครับผม โอเค เคลียร์ทิ้งก่อน ถ้าพี่อาร์มจัดมนุษย์ยุคโบราณ Roman Empire พี่อาร์มจะจัดสัก 50 คนก็พอนะครับ ใช้งบประมาณ 500 เหรียญ แล้วก็เอาไปสู้กับไดโนเสาร์กินเนื้อที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย อยากสู้กับอัลโลซอร์จังเลย อัลโลซอรัสครับผม อัลโลซอรัสราคา 80 ก็จะสามารถสร้างได้ประมาณ 8 ตัวประมาณนี้ ไม่ใช่ประมาณ 7 ตัว 6 ตัวประมาณนี้ครับ แถมให้หน่อย 8 ตัวแล้วเป็น 7 ตัวเลยแล้วกันนะครับ อ๋อ โรมันมันพุ่งมันมามันซัดหอกใส่นะครับ โอ้ถ้าซัดหอกใส่แบบนี้มันก็ได้เปรียบไดโนเสาร์สิ ไดโนเสาร์ก็คงต้องมีจำนวนเยอะขึ้นนะครับอัลโลซอร์ไม่ไหวจริงๆครับ ไดโนเสาร์มันสู้คนไม่ได้เหรอเนี่ย งั้นเราขยับจากอัลโลซอรัสเป็นพวกสไปโนซอรัสไหมเนี่ยสัก 5 ตัวประมาณนี้ สไปโนซอรัส 5 ตัว vs นักรบโรมัน 50 ครับ โอ้โห สไปโนซอรัสยังไม่ทันเข้าถึงตัวเลยก็โดนนักรบโรมันซัดหอกใส่ตายกันไป 3 ตัวแล้วนะครับผม แต่พอมาถึง แต่ถ้าเกิดติดตัวได้เหมือนสไปโนซอรัส จะได้เปรียบนะครับ โอเค สู้ไม่ได้ฮะไดโนเสาร์เป้าเขาใหญ่ครับ ตัวเขาใหญ่ โจมตีตรงไหนก็ได้ แต่ว่าคนน่ะตัวเล็กกว่า อย่ากระนั้นเลยครับ มนุษย์ยุคโบราณครับ อาคิลิสครับผม ราคา 160 vs กับตัวระดับสุดยอดของสัตว์กินเนื้อในยุคดึกดำบรรพ์นั่นก็คือไทแรนโนซอรัสเล็กหรือ T-Rex นั่นเอง มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ อาคิลิส vs T-Rex อุ้ยมีโยนหอกว่ะโอ้โห โจมตีด้วยหอกและโล่ครับผมเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ เอาเฮียคิริสว่าไงครับอ้าวโดนกัดคอไปแล้วโธ่ มีเสกหอกเสกโล่อีกต่างหาก เฮ้ยตัวกันนี่ก็อาคิลิสนี่ก็เอาเรื่องนะครับ โดนกัดคออีกแล้วโดนกัดคอรอบที่3คราวนี้ไม่รอดครับผม อาคิลิสแพ้ครับในการดวลตัวต่อตัวครั้งนี้ แล้วผมและนี่คือเกม Animal Revolt Battle Simulator นะครับถ้าชอบใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เกมนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่อาร์มด้วยเนาะแล้วเรามาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม